วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเวทีที่2นะครับ ที่วัดน้อยก็ ขนครับ ขนแม่ยกไปดูครับ ไปดูไรอันไมค์หมดหนี้ ไปเดี๋ยวกำลังเดินทางกันมาแล้วนี่ เตรียมตัว รอสมาชิกให้ครบก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน มาแล้วครับ อันนี้พาเดอะแก๊งมาดูครับ มาดูเวทีคอนเสิร์ตกันครับ วันนี้เป็นเวทีที่2สำหรับรุ่นใหญ่นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ที่วัดน้อยนะครับ
โอมสิทธิเท้า รังสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
ก็ชื่อเต็มก็คือวัดประชาสามัคคีนะครับ
ให้ลูกโด่ง
วันนี้ น้องไรอันนะครับ ไมค์หมดหนี้มา
เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า
เหล่าแม่ยกมากันเต็มเลยครับ
ขอพ่อช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โอมสิทธิเท้าฟื้นจรังสีให้ลูกมีคนรักเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระ ลายให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู เบิกบานรื่นรมหรือว่าตรงเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เมืองคุณแผนทั่วทั้งแดนกระชอน ตำนานรักสอนเจ้าคุณช้างตัวดี โอและแถมยังหัวล้านอันธพาลเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวิตคุณแพ้ไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าชม สร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชมมาเพียงแม้จะไกล
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะอ่ะคุณแม่เร่งมือกันอีกสักนิดนึงนะคะ
ไรอันกลับแล้วครับ แฟนคลับก็กำลังกลับบ้านกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่เวทีถัดไป สนุกสนานครับ เดี๋ยววันนี้ภารกิจ ไปส่งทุกคนครับที่บ้าน เดินครับ บ๊ายบาย